นี่ครับเห็นไหมครับ มีไฟจริงๆนะครับ อันนี้นะครับ235 236 โวลต์ AC นะครับ มาเต็มนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมเบสบังนะครับ เบสบัง เบสพรพรหมนะครับ วันนี้จะมาแชร์มาแบ่งปันเกี่ยวกับการจั๊มไฟสดนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับ คือทำไมถึงต้องจั๊มไฟสดนะครับ เนื่องจากว่า มิเตอร์นะครับ มิเตอร์ที่ใช้กับของตึกตึกนี้นะครับ มันพ่วงต่อกันนะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะไปปลดออก ไปปลดชุดใดชุดใดชุดใดชุดหนึ่งออกเนี่ยจะทำให้ตึกข้างๆเคียงเนี่ยอาจจะต้องมีการไฟดับไปด้วยนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ไม่อยากจะให้มันไปมีผลกระทบนะครับกับข้างๆบ้านข้างๆตึกเพราะเป็นตึกเช่า ผมก็เลยจะเอาวิธีการจั๊มไฟสดเนี่ยมาลองใช้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับผมความปลอดภัยนี่คือยังไง ไฟเนี่ยครับมันจะวิ่ง ถ้าสมมติว่าเราจับไฟเนี่ยมันเป็นเหมือนที่ว่าอิเล็กตรอนหรืออะไรผมไม่ได้เรียนมานะ ก็คือมันจะวิ่ง ถ้าสมมติว่าเรา มีฉนวนที่ดีนะครับ รองเท้าที่หนานะครับ หรือว่าเป็นพวกคอมแบทพวกอะไรเงี้ยที่ว่าเขาขายกันรองเท้ากันไฟดูดเนี่ยเป็นรองเท้าที่หนาเราสามารถจับไฟสดได้นะครับ แต่ถ้าทางที่ดีนะครับก็ให้ป้องกันหลาย ๆ ชั้นด้วยกันนะครับ สิ่งที่ผมจะป้องกันในที่นี้ก็คือถุงมือนะครับ ถุงมือที่เราจะเอามาใส่จับเนี่ยมันก็ ต้องเป็นถุงมือที่กันไฟนะครับผมนะครับ อันนี้มีไฟจริง ๆ นะครับผม นี่นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ มีไฟจริง ๆ นะครับ นะครับ ทีนี้วิธีการจ้ำไฟสดเราก็ต้องเนี่ย ถ้าเรามันก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับผม ซึ่งอย่าต้องระวังอย่าไปโดนมันมาก เพราะฉะนั้นไฟมันจะวิ่งจะดูดจะช็อตได้มันก็คือมันครบวงจรเท่านั้นเองนะครับ ครบวงจรในที่นี้ก็หมายถึงไฟกับนิวตันนะครับ มันเปรียบเสมือนตัวเราเป็นนิวตันนะครับ คือถ้าเกิดผมจับแล้วเนี่ยมันพยายามวิ่งเข้ามาในร่างกาย แต่ว่า ถ้ามันลงนิวตันหรือลงกาวไม่ได้ ก็คือมันไม่สามารถวิ่งผ่านได้นะครับ มันก็คือจะไม่ดูดนะครับผม อันนี้ผมจับให้ดูก่อนนะ เป็นการ test นะ นี่ครับ เป็นการจับผ่านถุงมือนะครับ จับผ่านถุงมือ ก็จะมี clamp ตัวนี้ครับใช้ในการจัมนะครับผม ถ้าใส่ถุงมือเนี่ยมันจะจัมยาก เพราะว่ามันต้องใช้ มันต้องใช้ ผมก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรนะครับแต่อยากมาแบ่งปันนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาผมทำไฟเนี่ยผมก็จะจ้ำสดตลอดนะครับผม นะครับมือกล้องถ่ายมาใกล้ๆหน่อยนะครับ ระวังจะโดนตัวกูนะ อันนี้นะครับ พอเราใส่ได้ปุ๊บเราก็ค่อยๆขันน็อต ต่อไปสิ่งที่จะต้องเตรียมอันนี้ผมก็การอีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้ใช้เป็นประแจเบอร์11จะมาใช้ในการขันแคมตัวเนี้ยนะครับผมก็มีการพันฉนวนไว้อีกชั้นหนึ่งป้องกันตัวเราเองนะครับยังไงก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผม กับไฟเนี่ยไม่ควรเอาอะไรไปเสี่ยงนะครับผม ในการจ้ำก็อย่างนี้แหละครับ ถ้าอยากให้มั่นคงแข็งแรงนะครับกำ ถ้าจะต้องทำก็ให้ คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เพราะมันอันตรายจริงๆนะครับกับไฟเนี่ยคือพลาดไม่ได้เลยนะครับถ้าพลาดก็มีแต่ถึงชีวิตทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวขันแน่นก่อน หลังจากที่ขันแน่นแล้วนะครับ ก็จะมาลองเช็คให้ดูว่า บางคนบอกว่าไฟมันมาไม่เต็มครับช่าง หลอกกันหรือเปล่า ไฟมาไม่เต็มนะครับ อันนี้คือนิวตันที่ผมพันไว้นะครับ คอยดูนะครับว่าไฟมากี่โวลต์มาเต็มหรือเปล่านะครับเรามาดูกัน235 236 โวลต์ AC นะครับมาเต็มนะครับ ทีนี้ บางคนนะครับที่ถามบอกว่า ถ้าเกิดฉนวนเราดีเราจับไฟสดได้ไหมผมจับให้ดูนะครับ เนี่ย จับได้นะครับผมเนี่ยจับไฟสดแล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าจับไฟสดแล้วเนี่ยไฟมัน ถ้าสมมติว่าเรากำลังจับเขาอยู่ตอนนี้เขากำลังที่จะวิ่ง ลงหาก็คือมันวิ่งหานิวตันนั่นแหละครับนิวตันที่อยู่ใน <coughs> เขาเรียกว่าสายร่วมอะเนาะเป็นสายนิวตันนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราจับไปแล้วเนี่ยไฟมันมาในตัวเราหรือเปล่าหรือว่ามันไม่สามารถเข้าได้เลยเพราะว่าเราไม่มีฉนวนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะมาทำให้ดูนะครับ มือนี้นะครับจับไฟสดเนี่ย จับไฟแล้วลองอีกมือหนึ่งนะครับจะลองดูว่าเนี่ย ไม่มีนะครับเนี่ยครับไม่มี อันนี้จับแบบสดๆเลยนะครับ ไม่มีนะครับผมเนี่ยคือไม่มีไฟ ระวังเรื่องความชื้นนะครับความชื้นจากเหงื่อจากน้ำจากอะไรเนี่ยก็ระวังเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันพลาดไม่ได้เลยพวกเนี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับผม ทีนี้หลังจากที่เราจ้ำเสร็จแล้วเราก็พันให้ดีนะครับ ให้คิดเสมอว่าเส้นเนี่ยที่เราจับอยู่มันเป็นไฟนะครับอันตรายต่อชีวิตนะครับให้ระวัง ทำไมงั้นเดี๋ยวน้ำลายเหนียวแน่ฮะเดี๋ยวเยี่ยวเหนียวเยี่ยวเปียกนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวพบกันได้ใหม่นะครับเบสบังขอลาไปก่อน สวัสดีครับ